สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลราวยินดีตอนรับเขาสู้สองน้องอ่อนสอมซูนพี่น้องสบายดี FC ทางต่างปเทศล้วกะทางเราก็้องพี่น้องวันนี้มาพบกับสองน้องอ่อนสอมซูนในเกยพี่น้องอ่าวันนี้เขาคัวพี่น้องบดไปใส่เนาะวันนี้บมดไปใส่ยูเฮือนพี่น้องเพราะว่าเมียหน่อยเพลินสบายนะพี่น้องบมดไปใส่บอด้เขาดงเขาปามนี่คือยูบานยูเฮือนพี่น้องเอ้ยนี้มีอะไรจะโชวพี่น้อง กบตัวนี ège, place, pues to truth, er. ้ใหญ่ม like <à Think> <to walk> <initially> ืออ่อนเขาขั้วนั่งไปนองเนาะสีอันเห็ดเห็ดกินแหล่งแล้วไปนองสี่พัดกะเพรากบเนาะพี่น้องเนาะพัดกะเพรากบกบตัวนี้ใหญ่สองตัวพอยิือเป็นห้ามาเป็นค้างไหวเลยไปนองค้างไหวไร้มือแล้วมันตายค้างไหวจนมันตายท่านเบื่ตายก็เสพไปเห็ดกินนั่งไปนอนนี่เมียตัวใหญ่ใหญ่มันมีเขาขั้วคนเดียวด้อพี่น้องเพราะว่ามันยังนอนเพิ่นกับเบาสบายเนาะเพิ่นนอกจากมาแต่อัน กูดอันจีน่ายแล้วไข่บริสบายพี่น้องอ่อนเอ็นอ่างนี้ก็เป็นยังไงมันอ่อนมาเบิ่งอันเขาโตเนื้อแล้วพี่นอ้องก่อนอื่นเลยฮาก็ต้องหุ้งเขาไหวเขาต้องพี่นออ้องนแต่ว่าเขาเจ้าพี่นอ้องเขาเจ้าที่เห็นอ่อ,อ,อนมันเบิแล้วเพราะว่าบางคนก็นเอาเขาเนี้ยมาแหลกมาแหลกได้เห็นแบบมาแหลกเขาเจ้าที่เห็นอ่อ,อ,อนมันเบิร์ตเหมือนพี่นอ้องอันนี้ไปหาสื่อตามหาน่ะเขาเจ้า,จา,ก,ก,าก็บอกคล้ายเนาะบด มันเบิร์ดเขาไปทางเขาจะ,จะอเอแาแต่โว่าเบิร์ตเบลี่อมข้าวไอ้เขาจะวะอันนี้ก็เลยไปหาไปเบิร์งอันน่าจ,จะดีเบอร์ซิมีอยูอ่เลยเนาะตาขาวเนี้ยไปแหลกแล้วเน,ะนวาะพี่นอ้องเบิร์ตอะไรเอาขาวจ้าแลยพี่นอ้องเลยพี่น้องเขาจะอันนี้ขาวเนี้ยอ,อันนี้ไปแหลกเขจาจะเอาเพื่อนจะดีเม่ะไปเปลี่ยนเปลี่ยนขาว ตอนนี้ออนก็นได้เขาเจะเอามาเรียบร้อยเานาะเป็นแหลกในเดือนสิบเอาคนามีเอาอเป็นแหลกเอาพี่เนาะไปหาซื้ออาหารขาแล้บะหมี่เนาะเขเรย้อยเป็นแหลกจะได้หน่นนะกระใสกเขาอันเขาเจะเพื่อกันแต่แต่ว่าบูาปีนี้มันสีด้ยเขาอีบ่๋อเขาเนี้เมาจะสีด้หรือบ่ลน้องที่นี่แบบเพี้ยเพี้ยเขาเลยพี่เนาะเขามันเป็นโลกมันบ่ค่อยงามมันแบบยยอ,อ,อยากโยโย่ร่วงเลยอกตายตายเนาะพี่เนาะพาพี่เนาะขึ้นเขา กนเขาเรียบร้อยนะพี่น้องห้าสีมันมีกว่าตำพีกว่แล้วก็ซ้อยห้องห้องใหญ่แล้วก็ซ้อยมมกทัวแล้วพี่น้องแล้วก็ อันนี้ถ้ายัางถาแหล่อัน,นถ้าถ้าแหลนี่กุบไวสามปีดองถ้าตองผักพักสกกอนเนาะมทั่วไม่เนาะอันนี้นะสิเป็นมาทัวให้ไม่เนาะหวอวมันลายลาหมทั่วให้เลยมันลายเขาพวกเดียวนะพี่น้องมันนัน,านสายเดียวนะจ้าวันนี้มัมุ่ง่ ยอ้อนเตรียมพวกนี้แล้ว,ลวอ่อนกับคนไปเก็บอันใบกระเพราพี่น้นองล้างเหือนตอนอีว่าอ่อนสิพัดใส่กระสายเนาะแต่ว่าบ่มีพี่น้องก็เลยลได้ใส่อันเป็นใบพัากระเพราแทนเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่เม็ดงาตัว อ่อนกระเทยต้องขิงหมดเดีค่อยเป็นบ่ค่อยเก่งแล้วพี่น้องแต่ว่าเบิ่งเอาน้ำพอน้ำเมลแล้วกัเป็นเลยได้พี่น้องแต่ก้นนี่กันเท้ยกินแสบซึ้คือพอนโอ้นะ่ะมันหนกีกระต่างกองไทยเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีน้อยเพิ่นบส่สบายเดี๋ยวเฮ็ดกินกับเออเพิ่นต้องกินตอนนี้เป็นยัไปซะอ่อนๆเองแต่ว่านี่บุญแล้วพี่น้องชอบเลย เอาถั่วเด้อวี่นี่ใส่ลายบ่นาเนาะพัดใส่ถั่วกัแซ่บพัดใส่อันหน่อไม้ก็แซ่บแต่ว่าไปอ่มักัดถั่วต่นใส่หน่อไม้กว่าว่าหน่อไม้บ่มีเนาะลา่เด้อพี่น้องาถั่วําใส่เนาะัดใส่เนาะเดี๋ยวเอาามาใส่กันเด้อ เ,เดี๋ยวนี้โค้ดี้กะร,ระบาดระบาดหนักเป็นบางแครงนะพี่น้องะแต่เดี๋ยวนี้เี่สิเป็นนักหลววนักวรัวยงจันนะพี่น้องเขาจสิล็อกดาวนี่แบบสวรรคเขตยนมันอันนี้เนาะยังหลอกบบนี้จู่หัน,าน,านน่้ันแจกการไปได้ละ จะวาคือว่างห้องเย็นอ่อนนะสินะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องประมาณนั้นที่ซอสเนี่ยก็เดไปปกติมากที่อาจารย์แจกนี่ว่าถ้ามี่ยังเปลี่ยนเคนหนาสิแจ่มตามล้างนั่พี่น้องพี่จบอยู่วะพี่น้องอ่อนเทียนนะอ่อนเทียนนะมีทยาลัยเตีงนิควิชาสีสมัญฑคีสเนาะเทียนสาขาไอทีพี่น้องเทียนประมาณสามปีนั่พี่น้องเป็นสันสูงเนาะ อนนี้กะกำลังสี่ขึ้นปีสองพี่น้องเป็นซ้อปีสองแล้วจ้าพี่น้องมาทัวร์ซอยเลยหลับมีมันไปเลยเ<อ><ๆ>ข้าซอยอันโพค่อมหงเยันแล้วกะทัวร์นั่พี่น้องเนาะมงเลยกบมูโตแบบยิ้มเลยโต้ใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันตายก่อน,นเนี่ยเพร่ะโย่เพิ่งขวให้อ่อนเรียบร้อยแล้วแบบเพิ่นอัน พาวเวอร์ลักกัสไซอะมีล้วก็ล้าเด็ดร้อยทั้งรบสาดเรียบร้อยแล้วน้าพี่น้องกบสองตัวอู้อีมแล้วพี่น้องไงน,ะนาอ่อนนำ้ำนาอ่อนเดีนี้มันจะเป็นอึงแล้วนะพี่น้องนี่นะพี่น้องกบจะซับซับซับเป็นต้นๆพี่น้องมุนมุลแลกกบออน ผ่พาพันอัค่ะพี่เนาะเป็นอุปกรณ์ใหม่ผ่าเมื่เอกี้บวขาแล้วผ้าพัยัผังอ่ปกๆก็ยังบวขาวเออแบบนีน้ยังไข่เนาะพี่เนาะข้อยังซัวเห็เป็นสินชิ่นะ้ี่น้อง จบแล้ว,ลวกุ๊บกุ๊บกุ๊บข้ามกุก๊บนาทีเนาะหลังจากนี้อันกนสิตามมาทีกว่าตังทีกว่าแล้วเขาก็ไปเก็บอันพักติ๊กติ๊กลืมไว้ใจะใช้นอา พากราเราพี่เนาะกงมจำสันพี่เนาะผีแดงพริกกัใส่เป็นีแดงพริกนะสื่อวไหวตั้งแต่อ่อนไปถ้ามันเกิดซ้ำอิงกูเลยพี่เนาะสื้อไหวสื้อไล่เตอเป็นเรื่องสนิทเลยซื้อไหวเพราะว่าบรยักเที่ยวไปตลาดน้พี่เนาะาะมันเสียงเนาะมาเพจกัใส่น่อยหนึ่งพริกพริกแดง ไปไล่รดดจ้างอีงออกไปหาลิ้นก็แม่เพิ่นมาพี่น้องมาพีนนพพ่กอันนี้โคดรเพลอดนมือจิน่ยามใส่พีกอันนี้อะไรพี่น้องเามาะมันเพ็ดเพชแบบเสแสบหลีนจงนั่นนี่บึ้งในห้องจิ้มห้องก่อนไล่ยอยู่ ลอียดละอียดก,ก็เป็นแต่ให้หมดเลยัี่เรียบร้อยต้องตามละเอียดครับพี่น้องตามพวกมันแตกๆของพี่มานี่แดงแป๊ดเลยพี่น้องพี่น้องอันนี้ที่อเอาเตรียมไว้เนาะของที่เราจะพัดเนาะพี่น้องนเนาะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมีมักทั่วแล้วก็บกบ แล้วก็มีหอมหอ,อยญ่แล้วก็นี่คือตำหมักผักเตียมใส่ก,กับมักพริกนะพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยนะมีแต่เนาห้าไปเอาผักกระเพราแล้วก็มาแล้วพัดได้เลยนะพี่น้องปลาพี่น้องผักกระเพราล้างหือนพี่น้องตอนนี้ก็มางหอดล้างหือ่่นเรียบร้อยผักกระเพราปลูกไว้ในแคเหือน,ลลอนในแคบอนีน้นมันหมองมันเป็นดินอันนี้เ่าก็เทปูนน้องๆเจ๊ผักกระเพราก่ออนเด้ ดูดูดเก็บจนเหียนแล้วพี่เนาะเก็บจนเหียนละเสรล้ลายกระแสบนะพี่เนาะตากบก็จิเป็นอันกองวิงไา่ปลูกไว้ที่กันนะพี่เนาะ ปลูกไว้ในทรงเล็กในนอไอเนี่พ่อด้กินเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นข้าข้าวโพดละผ้าเน,นี่เป็นหวานเนาะพอ่อจะใส่ลงมือแล้วพี่น้องอันนี้เครื่องทเราเตรียมมาเรียบร้อยเนาะเอาน,น้ำมันลงไปหลังจากน้ำมันหอนแล้วก็เอาผิดกระเทียมลงเลยพี่น้องขวานซักฟางเนาะพี่น้อง หลังจากอันขัวอันพริกกระเทียมมันหอมแล้วกับพี่น้องกบลงไปเลยกบพี่นองีงกลงไปกบคือตอนไงถแล้เนอบันคุณในพี่น้องกบจนกบชุกมเนืะ หลังจากวากูผ้าซุกแล้วก็เริ่มปรุงด้วยพี่น้องนี่คือซอสน้ำมันหอยเนาะแตแ่จะคนมาร์ด้วยแต่ว่าออนมาร์กไซรัด้วยพี่น้องแล้วก็น,น,น้ำปลา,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 กกา,าพี่น้องน้ำปลานี่กะเอาด้วยพี่น้องไซรัตกับเค็มน้ตาลนิดนึงตำเลยต้งนัวพี่น้องจริงที่ขาดไปแล้วเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จมาเสร็จหมดพีน้อโอเคเติมน้ำลงน้อยนึงพี่น้องตามด้วยพี่น้องหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่เรากำลัทุ่นเนาะบางคนกับสีใสดหอมหัวใหญ่ก่อนแต่ว่าถ้าใสดก่อนอ่อนแล้วมันสีซุกเกินไปหอมหัวใหญ่อ่อนมากินแบบแบบมันหมาดมาพี่น้องจังแซวเนาะใส่ลงไปเลย ปิดท้ายด้วยนี่พี่น้องพักกระเป๋าปิดปิดลงไปเนาะะลงไปเลยอันนี้ใส่น้ำจะละลายละลายในี่พี่น้องเพราะว่าคนนึกเกินมาแบบพัดแบบใส่น้ำไม่ลายเลยพี่น้องอ่อนคนนึงมาเก็บเวลาเขาพัดเปล่นเขาสมัครสีใส่น้ำไม่ลายคนอื่นเขาสิพัดแหงแๆพี่น้องเนาะจะนี้ใส่น้ำไม่ลายเลยจำเก่งหมดแล้ว แต่ต้องกลมักด้วยพี่น้องมาพีกบรแดงแต่ว่าเพชนได้เหมือน้องเนี่ยสิ่มก็อื้อหอนพี่น้องเลยห่อนห่อน,นปรข้าดเตาเลย มันแทบจะไม่ใช่ผัดแล้วมันแทบจะเป็นแกงอยู่แล้วไ้เยียาบลอยเมื่อสิบวันเป็นผัดเลยนะเมื่อสิเป็นแกงเล้วนะผัดกับเพรากบหอดมันเหือออกสะระอยู่พี่น้องเรืสบายดีพี่น้องโอ้ยมาหอดกับด็กินเลยเนาะมีเงีนยหน่อยมาเดียร์คันขอมาหน่ายพี่งพัดกบเลยละกันพัดกุบ ผัะเพรากรอบอืมกบบางใหญ่นะดเผ็ระสบายดีพี่น้อข้าวาก็น้อยเดียวเน่ยใหญ่กินบ่ได้เดมัโดนงนี่รกินน้อยน่เพิ่นผัดเพี่น้อเลยยยเดิไม่ปนนขาไม่ด้นอยเดียววกกินบงัได้ อันอนี้คนไปนะพี่น้องื่อซอหรอถ้ามันเพิดปลอดบกดน้าที่อยกันงกลนีละวพต้อนี่กัางไปแต่พี่น้องหากระรวงไปควดทานไปควดทานมาอะไรไปพุดกิโลน่ะมาปวดไปเบิตตรตเนโตนนวะพ<า>ี่น,นานะ เ <Indonesia> ง yep. okay, ินเขาสิไปเอานมไม้นั่นโอ้ขันแม่เจ้าขี่รถได้เจ้ายืมมีเด้อขันจะสอนเฉื่ได้นะเฉื่อมีสอนเจ้าบวได้นี่ติดเฉื่อยไงน่สอนส่วนไปแต่สอนแล้วลงไปเอาหนามใม่ก่อนถึจมคุกันด้เดวเจ้าบาอไปเสนน้อยนะเด็กๆคต้งนึกงเด้อเขาเด้อเขาเ้นไหมาจะงเ

พี่น้องตอนนี้ออนก็กินข้าวเรียบร้อยเลยเนาะกินกับปิน่คราสชา่วคราวเหมือนกับเมื่อกี้นำสดิบมีเลื่องบอกพี่น้องคุณมามล้างเนาะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากว่าตอนนี้นะพี่น้องทำมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กําลังใจออนนะพี่น้องขอบใจที่เป็นกําลังใจให้ออนตลอดมาน้อพี่น้องทั้ง fc เก่าและ fc ใหม่เนาะฝากไว้ตอนนี้แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็กินเห็ดกินข้าวแรงกับครอบครัวเก่าพี่น้อง กันมาคิมนาเดอบ๊บายบาย